โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนครับ นี่ก็อยู่กับผม X Two Jess นะครับวันนี้ผมจะอยู่ในเอ่อ ผมจะเล่น ปืนในเอ่อตาล่าสังหารทั้งเกมนะครับทุกคนครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปครับไปเจอกันในหน้าเกมเลยครับทุกคน
ยังมีสาย
อันนี้เราอยู่ใน เอ่อ อี พี เล่น ปืนใน ตาล่าสังหารทั้งเกมนะครับทุกคนครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อ่าจะถึงได้ได้ประมาณที่เท่าไหร่นะครับทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่างไรเข้ามารบกวนก็ขอ อภัยด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคน ผมได้เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ มีเท้ามีตีนใช่ไหมทุกคน เราตายคู่นี่ว่าทุกคน เอาเฮ้ย โอ้โห มันจะเก็บของตายจ้อทุกคน โอ้โห อีพีนี้จบเดี๋ยวเราอีกจบเลยอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ